มิติในด้านเศรษฐกิจและปากท้องถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ แล้วก็มักจะมีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านไปถึงผู้แทนของพวกเขาอยู่เสมอๆเลยนะครับ เช่นเดียวกับชาวบ้านที่จังหวัดตรังครับ ที่เขาอยากจะให้ว่าที่สสมาดูแลทั้งเรื่องของราคาสินค้า การพัฒนาพืชเศรษฐกิจ ไปจนถึงการสร้างวินัยเรื่องการใช้เงินนะครับ แต่พวกเขาเองก็ยอมรับว่ารู้สึกค่อนข้างกังวลเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่ารัฐบาลมีนโยบายประชานิยม คุณคณิตาศรีตองผู้สื่อข่าว ThaiPBS ประจำจังหวัดตรังได้มีโอกาสไปฟังความเห็นจากพวกเขามาครับ
รัฐบาลชุดใหม่ที่ประชาชนอยากได้และฝากความหวังเพื่อให้แก้ปัญหา ทีมข่าวจังหวัดตรังมีโอกาสพูดคุยกับกลุ่มคนหลากหลายสาขาอาชีพ ส่วนหนึ่งคาดหวังแก้ไขปัญหาที่มาของแหล่งรายได้ ขณะที่บางส่วนมองในภาพกว้าง อยากให้นักการเมืองแก้ปัญหาเชิงระบบโครงสร้างของสังคม พัฒนาคนมุ่งพัฒนาชาติอย่างแท้จริง เช่นพ่อค้าในเขตเทศบาลนครตรังบอกว่าตัวเองไม่ขัดข้องถ้าพรรคใดจับมือกันและจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
ขออย่างเดียวเมื่อเข้าไปแล้วอยากให้แก้ปัญหาเรื่องปากท้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรื่องราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีราคาแพง
แก้ปัญหาเรื่องปากท้องครับ เรื่องเรื่องอื่นมันผมว่าน่าจะเป็นรองๆนะแต่ถ้าเรื่องปากท้องเรื่อง เรื่องรากหญ้าคือทุกเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคทุกอย่างขั้นพื้นฐานทุกอย่าง เรื่องอื่นมันก็ โดยรวมส่วนโลกมันโลกมันก็เหมือนกันหมดทุกประเทศนะแต่เรื่องแบบนี้ผมว่ามันหนัก ต้นทุนในการดำรงชีวิตสูงขึ้นทุกอย่าง ทุกอย่างครับ
เช่นเดียวกับนายกสมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดตรังที่ขอพูดแทนเกษตรกรทุกกลุ่มว่า ขอรัฐบาลใหม่ต้องรอบรู้ตามสถานการณ์โลกทัน ว่าในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า สินค้าทางการเกษตรชนิดใดเป็นที่ต้องการ ควรคุมพื้นที่การเพาะปลูกพืชให้ชัดเจน เพื่อให้ผลผลิตเกิดความสมดุล
รัฐบาลใหม่นี้ก็ต้องดูสถานการณ์ของโลกด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับต้องติดตามดูว่าเอ๊ะโลกมันเปลี่ยนไปยังไงเพราะเราต้องตามให้แนวทางให้ถึง เพราะฉะนั้นการการ ที่รัฐบาลชุดใหม่ที่จะมาทำงานนี่ต้องต้องรอบรู้จริงๆต้องตามโลกทัน ต้องเข้าใจเกษตรกรแล้ว คุมพื้นที่เพาะปลูกนี่ให้ชัดเจน เพราะ demand supply มันก็จะไปได้ครับ
ด้านประธานหอการค้าภาคใต้กลุ่มอันดามันบอกว่า สิ่งที่คาดหวังอยากได้จากรัฐบาลหน้าคือความมีเสถียรภาพของรัฐบาล เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องครบเทอม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการค้าและการลงทุน ถือเป็นความคาดหวัง ส่วนจะเป็นพรรคไหนนั้นขึ้นอยู่กับประชาชนเลือกเข้าไป
สิ่งสำคัญนะครับผมอยากจะให้เร่งสานต่อ เอ่อสิ่งที่ภาคเอกชนเราได้นำเสนอในช่วงเป็นสิบปีที่ผ่านมา แล้วก็บางเรื่องเนี่ยอยู่ในแผนงานแล้ว บางเรื่องอยู่ในระหว่างการศึกษา ซึ่งถ้าหากว่าสามารถเร่งรัดได้เนี่ยก็จะทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้น
ส่วนของนักวิชาการมองว่าทั้งตัวนักการเมือง พรรคการเมือง ก่อนที่จะพัฒนาหรือแก้ปัญหาให้ประชาชน ต้องจริงใจที่จะทำเพื่อชาติบ้านเมือง มุ่งที่ผลประโยชน์ชาติ มีเป้าหมายเพื่อประชาชนที่แท้จริง อย่างผู้อำนวยการกองกฎหมายมหาวิทยาลัยสวนดุสิตบอกว่า การเลือกตั้งครั้งนี้นโยบายของพรรคการเมืองส่วนมากจะเห็นในลักษณะคล้ายประชานิยมเกือบทุกพรรค เป็นลักษณะการให้แบบประชานิยม คือให้เงิน ลักษณะดังกล่าวจะทำให้ประชาชนเสียวินัยการเงินการคลังในอนาคต
อยากให้รัฐบาลชุดหน้าเนี่ยต้องจริงจังนะครับต้องประกาศนโยบายเลย คือเท่าที่มองเนี่ยไม่ค่อยมีรัฐบาลไม่ค่อยมีพรรคการเมืองไหนที่จะมาเน้นเรื่องนี้ตรงๆ ไปเน้นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องที่จะจูงใจด้วยตัวเลขเพื่อให้รัฐให้ชาวบ้านเนี่ยเลือกมากกว่า แต่ผมมองว่าการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ มันเป็นปัญหาที่แบบเรื้อรังแล้วก็ยังมีอยู่และยังเป็นปัญหาใหญ่
การเลือกตั้งใหม่ทุกครั้งไม่ใช่เป็นโอกาสของนักการเมืองเพียงอย่างเดียว แต่เป็นโอกาสของประชาชนเจ้าของอำนาจที่แท้จริงด้วย นักวิชาการยังบอกอีกว่าไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของการให้เงิน เหมือนกับจับปลาให้เขากิน แต่ความจริงแล้วพรรคการเมืองควรจะมีนโยบายสอนให้ประชาชนจับปลาได้เอง คณิตา ศรีตองผู้สื่อข่าวไทย พี บี เอส จังหวัดตรัง รายงาน